พี่โค้ดเคยต้องไปเลือกซื้อลิปสติกไหม
เคยครับ
ใครใช้ไป
ค่าพี่นะนี่ค่าพี่ได้เลยนะ ตั้งแต่เด็กจนโตพี่เป็นคนที่เพื่อนผู้หญิงชอบพาไปช้อปปิ้งด้วยเยอะที่สุดเพราะเขารู้ว่าพี่เป็นคนที่ใจเย็นชอบคุยด้วยพี่ไปลองกับเพื่อนผู้หญิงทุกอย่างแล้วพี่รู้ว่าลิปสติกเนี่ยพี่มีปัญหาเยอะมากพี่ว่าหลักๆไม่ใช่ว่าเราโดนใช้ไปซื้อลิปสติกหรอกพิมพ์เราไปซื้อเพื่อนๆแต่เวลาเขาถามให้เราช่วยคิดอะเราตอบไม่ได้เข้าใจป่ะเราตอบไม่ได้ แดงชมพูแดงอ่อนเรารู้แค่นี้จริงๆ เฮ้ย พิธีกรคู่เหรอเออลองอะไรใหม่ๆดีดีวันนี้อะไรนะ
วันนี้ทีมงานได้ส่งคุณผู้ชายสี่คนที่ไม่มีความรู้เรื่องสีเลยไปลองเลือกซื้อลิปสติก แต่สามประเภทคือลิป matte ลิปครีม tint
เอานะ ปิ้นปิ้น ตินแปลว่าอะไรอ่ะไม่ต้องไปคุยเรื่องสี tint คืออะไรก่อน
และนี่คือสีที่แต่ละคนจะได้รับนะครับประกอบไปด้วยสีพีชสีโปแมงกาเนตสี Wild Rose และสี Butter Rum โดยกฎมีอยู่ว่าห้ามถามพี่ๆพนักงานเด็ดขาด ห้าม search ในอินเทอร์เน็ตและห้ามถามคนในร้านเด็ดขาดไม่ว่าใครจะผ่านไปผ่านมาห้ามเลยนะ
ยากมากอ่ะ
ของพี่อาต้องหาสีอะไรนะ
สีนูเด้
สีพีชด้วย
เอ้ยพีชนูด
อ้าวแค่เริ่มก็ลืมโจรแล้วครับ
อ้าวคิดว่านูดมาตลอดเลย
โปแมงกาเนต
โมแมงกาเนตเจ๋งดีนะ
ใช่ป่าว
โมแมงกาเนต
ขอดูอีกรอบได้ป่ะนะ
ไอ้ป๊อเสียงนี้ตลอด อ๋อนี่พวกแก๊งตะกล้องดิที่คนคอมเมนต์มาเยอะนะ
ถูกต้องแล้วครับนี่คือเหล่าตากล้องของ Good Day ซึ่งคนดูคอมเมนต์ถามถึงเยอะประมาณหนึ่งเราเลยเอามาให้ดูว่าสี่คนมีใครบ้าง
butter rum ก็คือ rum เนย ก็ butter บวก rum ไง butter เนย rum rum เนยไง butter rum ไง
น่าจะได้
ใช่ป่ะ
นี่ไงนี่ matte
Wild Rose กุหลาบกุหลาบ Wild Rose กุหลาบป่ากุหลาบป่าก็ได้ต้องสี
ได้ไหม
สดสดทำมือทำมือหน่อยปะนี่เดาตามรากเลยนะ
นั่นแน่คิดนานเชียวนะ
ใกล้เคียงแต่เหมือนจะไม่ใช่
เออทำผู้หญิงเวลาเขาลองลิปสติกเขาต้องเขียนตรงแขนนะ
ไม่น่าใช่นะ
อ่ะอันนั้นมันรองพื้นนะลิว
มันมีข้างในแต่มันไม่รู้ต้อง ยังไม่ได้สักอันเลยพี่โอ้หายังยากชื่อไม่ตรงสักอันเลย
มีอีกอันหนึ่งที่บอกก็คือว่าชื่อแต่ละแบรนด์ใช้ชื่อไม่เหมือนกันนะ
จริงปะเนี่ย
จริง
อันนี้อันนี้อันนี้ตรงอยู่
หรอแต่เพราะเพราะแต่ละแบรนด์ก็มีสิทธิ์จะจินตนาการว่ามันเป็นสีแบบไหนเนาะ
เยี่ยมยอดได้แล้วหนึ่งแท่ง
ตอนนี้ได้ matte มาอันหนึ่งนะน่าจะเป็นอันนี้อันบนสุด tint กับครีมยังหาไม่เจอตอนนี้ต้องเดินกลางแขนหน่อยเดี๋ยวเสื้อเลอะ
ตอนนี้นะครับผ่านไปประมาณสิบห้านาทีแล้วแต่ละคนเนี่ยดูยังไม่มีวี่แววจะทำภารกิจนี้สำเร็จเลยนะครับไปเอาใจช่วยกันครับ
การเอาผู้ชายไปทำแบบนี้มันเหมือนกับ การใช้งานคนประเภทที่ผิดประเภทนะ
ไง
เหมือนกันทุกอย่าง
แล้วพวกที่เขาไม่ได้เขียนระบุว่านี่มันคือสีอะไรอ่ะ
ครบเหรอ
เพราะแต่ละแบรนด์ชื่อชื่อไม่เหมือนกันถูกไหม
ครบ
อ่ะเสร็จแล้วหนึ่งคนว้าวยอดเยี่ยม
แล้วใครเป็นคนตัดสินว่าอันนี้มันเป็นสีที่ถูกต้อง
ครบแล้ว
ครบแล้ว
และคนแรกที่ทำภารกิจนี้สำเร็จคือยาร์ดหรือบางยาร์ดแต่เดี๋ยวเรารอเฉลยพร้อมกันนะครับ
เจอครีมแล้วครับ tester จริงๆ
อ๋อมันเหลือน้อยแล้ว
มีคำว่าครีมก็คือครีม
ครบแล้ว
อ๋อต้องใช้วิธีอ่านฉลากเอาอะเนาะอ่าโอเคเข้าใจได้ครับและนี่คือคนที่ทำภารกิจสำเร็จคนต่อมานั่นคือน้องกระป๋อ
ไอ้นี่คืออะไรนะ
อะไร
ครีม
ทางนี้ก็ยังสับสนอยู่ระหว่างรองพื้นหรือลิปสติกเฮ้ยไม่ใช่อันนั้นรองพื้นไม่ใช่ และในระหว่างที่ริวกำลังท้อนั้น ก็
matte lip เฮ้ย
โอ้เจอแบบบังเอิญพอดีเลยทำให้เร็วทำภารกิจเสร็จเป็นคนถัดมานะครับว่าแต่ว่ามั่นใจกับคำตอบแค่ไหนกันครับ
มั่นใจดิ
โคตรโคตรไม่
ได้ครบแล้วไอ้ครีมเอาจากไหนฮะ
นี่
เอาจากไหนอะ
นี่เลย
รู้บอกว่าภาพผู้ชายยืนล้อมกันคุยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โง่ที่สุดเลยรู้ป่ะเหมือนเอาคนไม่รู้เรื่องมาพยายามคุยกันอะสุมหัวกัน
เต็มแขนขนาดนี้จะจำคำตอบได้ไหมเนี่ย
นี่ครบแล้ว
อ่ะมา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 ถึงเวลาเฉลยกันแล้วครับ วิธีเฉลยก็คือเราจะเดินไปสอบถามพี่พนักงานน่ะที่ประจำตามแบรนด์ลิปสติกที่ตัวเองหยิบมาโดยเกณฑ์คือ
พนักงานนี่คือรู้เลยถูกไหม
สีและเนื้อที่หยิบมาถูกต้องตามโจทย์หรือไม่เริ่มที่ยานคนแรกก่อนเลย
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลิปครีมเออเป็นปัดแก้มเนื้อครีม
ก็คืออันอันกล่อง
ใช่ค่ะตัวนี้
อ่าครับแล้วก็
แล้วก็อันนี้ลิปเป็นเนื้อจุ่มเป็นลิป matte
อ่าถูก
แล้วก็อันนี้จะเป็น lip oil เป็น tint oil
ก็คือเป็น tint ใช่ป่ะอ่า
อ่าเลือกเนื้อลิปสติกมาถูกหมดนะครับแต่ว่าสีเนี่ยจะถูกไหม
ถูกกี่อันพี่
ถูกสองอันนี้จะติดชมพู
ไม่ชมพูชมพูยังไงอะ
อุ้ยสอนก็เก่งแล้วนะ
ใช้เวลาน้อยที่สุดแถมถูกไปถึงสองข้อยอดเยี่ยมมากครับบางยัด
ผมได้สีโปรแมงกาเนต
ของแบรนด์นี้คือ
อันนี้ครีมแน่นอน
อ่าโทนแบบกำกับตัวนี้เลย
เฮ้ย
อันนี้เป็นเนื้อ cotton นะคะมันก็ matte อยู่นะแต่คือ matte แบบเบาๆอ่ะ
matte อ่า matte
อ่าอ่าอ่ายวนยวนยวนถือว่าให้คะแนนละกัน
matte เบาๆด้วยเหรอ
ลูกค้าลองหรือยัง
ผมว่าผมลองแล้วอ่าเป็นไง
อ่าผ่านสอง
อันนี้ tint ไหมครับ
ตัวนี้ไม่ tint ครับตัวนี้
เอาผิดข้อสุดท้ายโอ้ย
สองจ้ะ
คะแนนยังคงเสมอกันที่สองคะแนน
ในมือนี่คือครีมหรือครีมหรืออะไร
จะเป็นลิปกลอสค่ะ
ลิปกลอสคือไม่ใช่ครีมใช่ไหมพี่
ใช่
สีนี้ถูกไหมพี่ ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
โอเค
อ่าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะยังมีอีกสองอย่างยังมีอีกสองอย่าง
Smooth เป็น tint ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นกึ่ง matte กึ่งครีมอะค่ะแต่ว่าไม่ได้ matte มาก
พอถูถ่ายนะพี่เนาะ
ได้
โอเค
แต่ว่าสีสีนี้ใกล้เคียงสุด
สีนี้ใกล้เคียงสุดก็ถือว่าได้อะ
ได้ค่ะสีนี้ใกล้เคียงสุด
อ่ะถือว่าได้ถือว่าได้
คะแนนยังคงที่เลยนะครับทุกคนได้สองคะแนนหมดเลย
เดี๋ยวเราไปถามกันเลยนะครับ
ถามคุณเนย
พี่เนยสวัสดีครับ อันนี้ถูกไหมครับ อันนี้เป็น
สีชมพู
tint
อันนี้เป็นเนื้อ tint ค่ะ
อืม
สี
จะถูกหรือไม่
ได้ค่ะ
เฮ้ยมาแล้วหนึ่งอันนี้ครีมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะครีมถูกค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ใช่ลิปเนื้อ matte ไหมฮะ
ค่ะแล้วสีนี้ไหมคะ
แบงค์คนนี้จะทำคะแนนได้เยอะที่สุดหรือไม่เหลือแค่สีเท่านั้นเหลือแค่สีเท่านั้นและ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ถูกครับ
อ้าวผิดซะจบภารกิจแล้วโดยทุกคนเสมอกันที่สองคะแนนหมดเลยแต่เลือกกันได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับลองสัมภาษณ์กันหน่อยคิดว่าภารกิจวันนี้จุดยากสุดคือตรงไหน
หาว่าลิปสติกอยู่ตรงไหนมันกระจายเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วบางบางยี่ห้อมันก็ไม่มีสีที่เราต้องการอะไรเงี้ยเออ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจอ่ะเอางี้ถ้ารอบหน้าเนี่ยถูกวานให้มาซื้อเครื่องสำอางด้วยล่ะ
ก็คิดดีๆว่าจะรับปากมาด้วยหรือเปล่า
ยืนรอนอกร้านครับเชื่อผมชิวๆเลยไม่ต้องเข้าไปจริงผมก็ทำอย่างนั้น
อืมก็ไม่ต้องมีแฟนง่ายกว่าง่ายสุดไม่ต้องซื้อไม่ต้องทำอะไรเลย
แนะนำว่าให้เลือกไปก่อนจากบ้านมาแค่ลองอย่างเดียวอย่ามาและเลือกและลองมันจะนานครับถ้าเขาชอบอะไรก็ทำไปเถอะความสุขคนเราไม่เท่ากัน
ยัดไม่เข้าใจผู้หญิงยัดยัดผู้หญิงเนี่ยคุณต่อยเขาเลือกไงเขาลองแล้วเขาเลือกแล้วเขาไปถึงร้านทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมดเสมอและแม้กระทั่งเขาเลือกแล้วเขาจะจ่ายเงินแล้วเขาของไปวางที่เคาน์เตอร์แล้วก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับผู้หญิงการช้อปปิ้งเป็นเหมือนเลขแปดที่เป็น infinity มันวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวนะนี่ยากมากเลยนะนี่ถือว่าทำได้คะแนนได้ดีแล้ว
ก่อนจะปิดรายการทีมงานได้เตรียมลิปสติกมาให้พี่โค้ดลองศึกษาด้วยนะครับ
Sunday Groove ใช้วันอาทิตย์ใช่ไหม Lip and Cheek Cream Paint Lip and Lip and Cheek ทาแก้มทาปากนี่ไง tint เนี่ย tint ปล่อยนะครับปล่อยให้ผู้หญิงเขาทำดีกว่าแล้วก็จงมีความสุขกับสิ่งที่เขามีความสุขนะครับอย่าไปขัดเขาพอแล้วนะเรื่องสีเนี่ยคุณผู้ดูมีปัญหาไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องสีใครมีปัญหาเรื่องสีแบบผมลองบอกหน่อยสิผมไม่ได้เลยอะแต่ผมแนะนำนะถ้าคุณไปช้อปปิ้งผู้หญิงนะ power bank